สวัสดีจ้า มื้อนี้ มื้อคืนนี้ล่ะอ่ะพาพี่น้องมาทำบุญ ปิดทองลูกนิมิต อันอยู่บ่ไกลปานใดจากบ้านยายสมดอกอัน ประมาณยี่สิบกว่าโลนี่ล่ะ อยู่ทางอำเภอสีดา มื้อนี้มีหมอลำอยู่แต่ว่าหมอลำคณะบ่ใหญ่ปานใดเลยบ่เบิ่งมาเฮ็ดบุญแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเพิ่นจัดไฟจัดนี่ได้งามอย่างขนาดได้พี่น้องเด้อเบิ่งไฟเพิ่นพุ่นนะไฟประดับประดาแหมร้านค้าก็หลายเด้พี่น้องแต่ว่าคนย่างบ่ทันหลายเพราะว่าพากันไปตะเว็นเนาะไปหกโมงกว่าหน่อยหนึงนี่ล่ะสะออนไฟสะออนแนวกินขายก็หลายมองนี่ล่ะสิสิได้ไปพ้อกันกับอันน้องหงแดงกับบ่าวหนองคายพี่สมไปแล้วเด้อนี่ไปปิดทองแล้วไปทำบุญแล้วมื้อคืนนี้แต่ว่าวันที่สิบสี่ก็สิไปใหม่เพราะว่า <laughs> มันบ่ไกลปานใดวันที่สิบสี่สิไปใหม่สิไปให้กำลังใจหมอลำคณะหมอลำผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ก็มีหมอลำบัตรละร้อยแต่บ่เข้าบ่เบิ่งบ่มักบ่เคยบ่เคยได้ยินคณะอันนี้อันอีหยังนออันณัฐพลสะออนนี่ล่ะหมอลำคณะบ่เคยได้ยินก็เลยบ่เข้าเบิ่งคนก็บ่เข้าหลายปานใดแหม <laughs> มันบ่มันบ่เป็นตาแต่ว่าเพลงก็คึกคืนดีอยู่แต่ว่าคณะเฮาเฮาบ่เคยได้ยินบ่เคยบ่เคยเบิ่งบ่ก็เลยบ่พากันเข้าเนาะเฮ็ดแต่บุญแล้วก็กลับบ้านเอาบุญมาฝากอันพี่น้องเพื่อนๆนี่เลยเพื่อนสาวของฉันหมวกสีแดงนี่ไปนำกันสามคนไปกับคุณป้าสุดสวยแล้วก็เพื่อนสาวหมวกแดงนี่แหละพี่น้องนางกะย่างถ่ายคลิปเด้สาวอันเลี้ยวก็ได้สาวเลี้ยวกะย่างถ่ายคลิปสาวยูทูบเบอร์ก็ถ่ายคือกันนี่สาวสมยูทูบเบอร์ก็ถ่ายคือกันเนาะพี่น้องอยากเอาภาพเอาไฟงามๆเอาโบสถ์งามๆมาให้พี่น้องเบิ่งว่าข้าวเกรียบข้าวเกรียบถุงละหกสิบบาทถุงใหญ่ใหญ่พายแบกมาได้เมื่อคืนนี่ <laughs> พายแบกมา บัดนี้กะติ อันนี้ย่างมาจากหม่องจอดรถกะติพาย่างเข้าไปในงานเนี่ยบัดนี้ นี่ป้องเข้าไปเพิ่นประตู วัดทองหลางใหญ่นี่ล่ะพี่น้อง นี่มาแล้วเด้อน้องหงเอ้ย พี่มาแล้วเด้อมาเฮ็ดบุญ แต่ว่ามื้อสิบสี่พี่ก็มาอีก พี่มันอยู่ดอกคันมีหมอลำ <laughs> มันอยู่คันมีหมอลำ มื้อนี้มาเฮ็ดบุญก่อนเพราะหยังเพราะว่าคันมื้ออั่นหมอลำมันก็สิก็สิบ่ได้ไปตะเวนแต่ว่าก็สิไปตะเวนคือเก่านั่นล่ะแต่ว่าก็ฟ้าวไปเฮ็ดซ้ำคนบ่ทันได้หลายเนาะก็สิบ่แน่นบ่แออัดปานใดพุ่นน่ะเบิ่งไฟเพิ่นพี่น้องป๊าดสะอ่อนบ่เพิ่นเฮ็ดอันนี้แหมพุ่มพุ่มห้อยๆนี่แหมพี่น้องเพิ่นเอิ้นหยังเกาะเพิ่นเอิ้นหยังเกาะนี่แหมพุ่มพุ่มนี่แหมงามงามพุ่นน่ะเพิ่นจัดได้งามอีหลีเพิ่นก็มีความสามัคคีกันเฮ็ดซอยกันเนาะนี่แหมนี่แหมข่อยสะออนตานี่ล่ะพุ่มพุ่มห้อยๆนี่ล่ะเขาเอิ้นอีหยังนี่เอิ้นดอกไม้พุ่มบ่คือจั่งใดนี่งามยายสมกันย่างเบิ่งงานถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเรียบร้อยแล้วก็ไปปิดทองลูกนิมิตเทิงโบสถ์เนาะแล้วก็ไปติดอันผ้าป่าลอยฟ้าเด้ไปติดผ้าป่าลอยฟ้าแล้วก็ไปไปทำบุญกับธรณีสงฆ์เฮาเข้าห้องนองห้องน้ำเพิ่นเฮาก็ทำบุญเนาะพี่น้องแล้วก็อันเฮ็ดหยังแน่ล่ะซื้อที่ดินบ่ซื้อที่ดินนำโอ้ยเฮ็ดหลายอย่างเมื่อคืนเฮ็ดบุญอิ่มบุญจ้ะพี่น้องอิ่มบุญอิ่มบุญขึ้นไปปิดทองอีกแล้วก็เสียบไม้โพเงินโพทองยามเฮาไปเอาดอกไม้ธูปเทียนอีกเฮาก็ทำไปเนาะพี่น้องเนาะทำบุญได้ทำแล้วก็อิ่มใจอุทิศให้พ่อกับแม่ตาปู่ย่าตายายที่ล่วงลับมาหับมาห้องเอาบุญกุศลนี่ลูกหลานได้เฮ็ดไปให้เนาะบุญท่านนี่บ่มีไผปันแจกบ่ฮอนแหกได้คือไม้ผ่ากลางคือจังเฮาอิ่มท้องไผกินไผก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินเด้พี่น้องเนาะใส่ใหญ่ใส่เงินใส่ทองใส่เงินใส่ทองเพิ่นดักเอาเงินเอาทองเนาะเงินทองอะไรมาเข้าโบสถ์เข้าวัดเพิ่นพี่น้องมาทำบุญหลายๆหลายหม่องหลายบ่อนก็อยากถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เพิ่นจัดแบบนี้เนาะทางอันอำเภอบัวใหญ่โอ้อันนี้เป็นอำเภอสีดาเนาะบัดนี้แต่ก็อยู่ใกล้ๆบัวใหญ่นั่นล่ะบ่ไกลปานใดดอกเพราะไกลบินตกก็มาได้อยู่บ่ไกลปานใด <laughs> ผู้น่ะพี่น้องงามบ่งามบ่โอ้ย เบิ่งซ่าๆเด้อพี่น้องอย่าเบิ่งเร็วเด้อข้อยก็ถ่ายช้าอยู่เด้นี่ อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นประดับประดาจั่งใดหาพี่น้องอยากจัดอยากเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวเอาไปเป็นตัวอย่างเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดแหน่ไฟเพิ่นเฮ็ดจั่งใด มันจั่งงามเนาะ เออ นี่ล่ะยายสมก็ย่างถ่ายไปเรื่อยๆ มีแต่หม้องงามๆแหม มีแต่หม้องเป็นตาถ่ายรูป เพื่อนสาว <laughs> เพื่อนสาวก็ถ่ายเอามาสั่น ไปถ่ายคลิปโดยเฉพาะเด้พี่น้อง ถ่ายภาพนิ่งภาพ วิดีโอไปพู้นแหล้วเนาะ อยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะงามๆ อุ้ยผ้าป่าลอยฟ้าพอตาเฮาหนีบแล้วเพิ่นก็ อันมันเป็นล้อเลียนเนาะเขาเอิ้นอิหยังเป็นลอกนะเป็นละลอกเลียนแหม เพิ่นก็พาเฮาดึงขึ้นไปเทิงอันพุ่นแล้ว ผ้าป่าลอยฟ้าขึ้นไปเทิงยอดโบสถ์ ยามนั้นเพิ่นก็เอาลงมา เฮ็ดดีดี พุ่น คนกำลังสิหลั่งมาเพราะว่าเฮาไปตะเวนเนาะ เฮาไปตะเวน นี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปเซลฟี่งามๆได้เพิ่นเฮ็ดไว้ ให้ อัน นำหม้องย่างนี่เพิ่นก็เอาผ้า ผ้าสแลมเขียวมา มาตอกมาตีไว้เด้พี่น้องย่างสำบายสำบาย บัดเข้าไปข้างในก็ถอดเกิบ นี่ วัดทองหลางใหญ่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่นี่นี่ ปิดทองลูกนิมิต งามมีแต่หมองงามงาม งามบ่พี่น้องคันงามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดซับตะไคร้ ให้ยายส้มหวานพาเพลินแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ได้เอาคลิปอัน